สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้หงนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้เข้ามา แต่ก็ยังมีเพื่อนๆนะมากด ให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยรวมถึงเพื่อนๆสมาชิกใหม่ แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ เพื่อนๆที่อยู่ทางต่างประเทศนะ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชานะคะ ลาว แล้วก็อเมริกานะคะ แล้วก็หลายๆประเทศ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เพื่อนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หงเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคน นะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดูดวง ราศีนะคะ มาถึงราศีอาจจะช้านิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยก็ยังเหลือเวลาอีกนะคะ ขอดูดวง ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ของหงจะเป็นแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นการแบ่งช่วงเวลาเกิดก็จะเป็นแบบตะวันตก นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ก็คือ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 นะคะ เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนะ 21 เมษายนถึง 21 พฤษภาคมนะคะ ก็คือราศีพฤษภ นะ เราก็จะมาดูกันว่าในช่วงนี้เนี่ย มีนาเนี่ย เร็วๆเนี้ยนะคะ อีก 2-3 อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยนะ ชาวราศีพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มันเป็นการดูแบบรวมๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงบ้างไม่ตรงบ้างอย่าไปซีเรียสนะคะ เราเข้ามาดูเพื่อเป็น guideline นะ ถ้าไม่ใช่ก็สามารถ skip ไปได้นะคะ เราก็จะมาดูกันนะ ชาวพฤษภนะคะ ขอดูชาวพฤษภหน่อย ในช่วงเดือน มีนาคมนี้ชาวพฤษภความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักล้วนๆ นะคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องหน่อย นะคะ มาดูกันซิว่ามันมีอะไร บ้างนะ ใบแรกนะคะจะเป็น The Devil นะ Two of Wands นะคะ Six of Pentacles Queen of Cups Knight of Wands Nine of Wands Three of Cups Knight of Pentacles แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ 8 เหรียญ แล้วก็ The Lovers นะ The Lovers นะคะ เร็วๆนี้แหละดูนะ ก่อนอื่นเนี่ยขอดูของคนที่ไม่ชัดเจนก่อนนะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนนะ ดูเหมือนคนที่คบกับคุณตอนนี้นะ น่าจะอยู่จากไกลๆนะคะ กำลังเฝ้ารอกันอยู่หรือไม่ก็ มันเหมือนอยู่ห่างกันน่ะ คนที่คุณคิดถึง คนที่คุณ โหยหานะคะ ดูเหมือนเขาอยู่ไกลๆจากคุณนะ นะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ แล้วแต่อารมณ์นะ เป็นคนใช้อารมณ์นะคะ ทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง ชอบอะไรสบายสบาย ชอบอะไรแบบ ทำอะไรมีความสุขก็ไป ไม่ชอบให้ใครมาบังคับนะคะ ใครเข้ามาบังคับ ใครมากดดันอย่างเงี้ย เขาจะหนี นะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า มีรักความอิสระนะคะ มี Knight of Wands แล้วก็มี Queen of Cups นะคะ เป็นคนที่อารมณ์แบบศิลปินนะ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามาบังคับ อย่ามาอะไร ตรงไหนอยู่แล้วไม่สบายใจเขาก็จะไปนะคะ ไม่ชอบอะไรที่มันมาผูกมัดมากๆ หรือว่ามากดดันมากๆอ่ะ คือทำอะไรตามใจตัวเอง อยากมีความรักก็มี อยากทำอะไรก็ทำนะคะ เขายังเป็นคนที่ยังไม่อยู่นิ่งนะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนมีกิจกรรมเยอะ มีโปรเจกต์เยอะนะคะ มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ ต้องเดินทาง อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะ ชอบอะไรแปลกใหม่ ไม่ชอบอะไรจำเจนะ คนคนนี้นะคะ ก็คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคนนี้เนี่ยนะ เหมือนกับว่า คุณเองก็ อยู่ไกลๆจากเขานะคะ อยู่ไกลจากเขาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไง ใจคุณน่ะอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้นะ อยากจะมี commitment อยากจะไปกันถึงขั้นแบบว่ามี commitment แต่งงานแต่งการอะไรกันเลยอะ แต่ว่า เขาก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ จนตอนนี้ คุณอาจจะต้องหันเหความสนใจไปมุ่งในเรื่องของ การเงินนะ ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบนะ ไปมุ่งเรื่องการงาน แต่ว่าใจของคุณก็ยังรอเขาอยู่นะคะ มี2คทานะ ยังส่องเขาอยู่ ยังมองเขาอยู่นะ จากที่ไกลๆ นะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้คนไม่ชัดเจนก็เหอะนะ มันเหมือนมีคนจะเข้ามาให้คุณต้อง ระส่ำระสาย หรือว่ามีคนที่เข้ามาตื่นเต้นนะ คุณนี่ก็เป็นคนที่นะคะ เป็นเดวิลนะช่วงเนี้ย <laughs> เป็นคนที่อาจจะโหยหาความรักนะ คือต้องการความรักอย่างมากอะ อยากมีความรักอะ แต่ว่าคนนี้ก็ไม่สามารถตอบสนองคุณได้ นะ คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องการใครสักคนน่ะ ต้องการใครสักคนที่ มีความ เมตตา มีความใจดี สามารถดูแล take care ฉันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องการงาน เรื่องการเงินเนี่ย อยากได้ใครสักคนตอนนี้เข้ามาเยียวยาหัวใจ ในขณะที่รอคนคนนี้อยู่ด้วยนะคะ เพราะตัวคุณขึ้น The Devil นะ คือเหมือนกับเหงาอ่ะ อยากมีใครสักคน อยากมีความรักมากๆนะคะ แล้วมันก็จะมีเข้ามาจริงๆนะ สำหรับคนไม่ชัดเจนตอนนี้อาจจะมีคนเข้ามาด้วยนะคะ มีทั้งคนใหม่คนเก่า มีเสน่ห์แรงมากๆเลย Lovers ตรงนี้ The Devil แล้วก็3ถ้วยนะ จะมีคนเข้ามาขายขนมจีบ หรือคุณเองอาจจะไปชอบเขา เพราะว่าเขาอาจจะเป็นสายเปย์ อาจจะพาคุณไป take care ดูแลนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยลืมๆคนที่อยู่ในใจคุณไปบ้างนะ สำหรับชาวราศีพฤษภที่ ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาให้ถูกใจเพิ่มขึ้นอีก1คน นะ แล้วก็สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด ลืมบอกไปว่า พฤษภนะคะ ช่วงนี้ระวังนะ การตั้งครรภ์นะคะ ถ้าแต่งงานแล้วอยากมีลูกก็มีแนวโน้มจะได้การตั้งครรภ์นะ มีการตั้งครรภ์ แต่ว่าถ้าคุณคิดจะมีอะไรสนุกสนุกนะคะ สำหรับคนโสดนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่า มันมีไพ่ คุณแม่ขึ้นนะคะ คุณน้องเนี่ยอยู่ในท้อง มีไพ่คุณแม่ขึ้น เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ป้องกันนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา หรือไม่ก็ยังไม่ถึงเวลาก็นะคะ ยังไม่อยากมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ป้องกันไว้นิดนึงก็ดี คนโสดมีคนเข้ามานะ หาคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเรียกว่ายังไงอะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่ จะเรียกว่ามีเสน่ห์ช่วงนี้นะ Devil นะคะ Lovers นะ คุณมีเสน่ห์มากๆเลยตอนนี้ มีคนเข้ามาหาคุณไม่น้อยกว่า2คนนะ สำหรับคนโสดนะ พฤษภ นะคะ มีทั้ง Knight of Pentacles เป็นคนที่เก่งในเรื่องธุรกิจนะคะ ทำงานเกี่ยวกับเงินเรื่องการเงิน หรืออาจจะเป็นพวกเซลส์นะคะ Knight of Wands ก็ได้นะ ทำเกี่ยวกับการเดินทางไปไปมามาติดต่อธุรกิจนะคะ ได้ทั้งเซลล์ได้ทั้งคนที่ทำงานเกี่ยวกับการลงทุนนะ ตอนนี้มีเข้ามาหาคุณเยอะมากๆเลยสำหรับคนโสด เข้ามาจากทางการงานการติดต่อประสานงานกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่คุณน่ะ จะต้องระวังนิดนึงนะพลาดพลั้งไปนะคะมีสิทธิ์นะคะต้องระวังให้ดีสำหรับคนโสดสำหรับคนที่มีคู่นะ คนมีคู่แต่งงานแล้วอยู่กับคนรักไม่ว่าจะเป็นภรรยาสามีนะคะช่วงนี้เนี่ยนะอาจจะมีเรื่องของการคบซ้อนหรือการแอบไปมีกิ๊กได้นะคะเพราะมันขึ้น The Lovers แล้วก็3ถ้วย The Devil นะช่วงนี้เขาอาจจะไปเจอจากการเดินทางจากการ ทำงานโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าเขานะคะอาจจะเป็นคนที่เขาต้องไปพึ่งพาอาศัยเป็นหัวหน้าที่ตำแหน่งสูงกว่าแล้วก็เขาอาจจะต้องพึ่งในเรื่องของงานมันก็เลยทำให้เกิดการความใกล้ชิดกันนะคะอาจจะพลาดพลั้งนะไปมีเพศเอ้ยไม่ใช่ไปมีความสัมพันธ์นะคะไปมีความสัมพันธ์กันได้ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วนะคะมีสิทธิ์ที่ เขาจะไปมีกิ๊กหรือว่าแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเนี่ยเขากลัวว่าจะโดนจับได้เหมือนกันกลัวจะโดนจับได้นะคะตอนนี้เขากลัวนะแต่ว่าก็ทำไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะแต่ว่า มันอาจจะไม่ได้จริงจังนะคะมันอาจจะไม่ได้จริงจังหรอกนะเพียงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันใกล้ชิดกันน่ะเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ใกล้ชิดกันได้อยู่ใกล้ๆกันนะคะจากเรื่องของงานอาจจะต้องไปติดต่องานด้วยกันนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ อาจจะเลยพลาดพลั้งไปด้วยเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางไปค้างอ้างแรมอยู่คนละห้องไปกินข้าวไปอะไรกันพอเสร็จแล้วก็ นะมันอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พลาดพลั้งไปได้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ ต้องลองสังเกตดูดีๆนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเขากลัวเหมือนกันนะเขาก็กลัวเหมือนกันแต่ว่ามันอารมณ์มันพาไปอะไรประมาณแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะมันก็เลยคือคนที่อาจจะเป็นเจ้านายเขาหรือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าเนี่ยนะคะเขาเป็นคนใจดีด้วยนะคือเหมือนกับเขาก็สปอร์ตอ่ะมันก็เลยทำให้มันแบบ ไปกันได้ง่ายนะคะเนี่ยมันก็ไปอยู่ใกล้ๆกันมันก็เลยแบบว่า เผลอตัวเผลอใจอ่ะจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะมาจากดูแล้วเหมือนมาจากที่ทำงานแล้วก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะพลาดพลั้งไปเกิดเขาแบบตั้งครรภ์ขึ้นมาหรือว่ามีปัญหาขึ้นมาหรือจะเป็นทางคุณเนี่ยก็ต้องระวังเหมือนกันนะมันอาจจะสลับฝั่งกันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวพฤษภนะคะ เดี๋ยวดู ชาวพฤษภนะก็ต้องระวังนะคะต้องระวังนิดนึงว่า คนที่โสดก็ต้อง ระวังนะสำหรับการตั้งครรภ์นะคะพลาดพลั้งไปรวมถึงคนที่แต่งงานมีคู่แล้วก็ ลองสังเกตพฤติกรรมของคนรักดูนะคะเนี่ยเขาจะตื่นเต้นอ่ะเขาจะแสดงอะไรพฤติกรรมอะไรที่มันแบบแปลกๆให้คุณจับได้เหมือนกันนะคือแบบเขาจะกลัวเพราะเหมือนคนไม่เคยทำผิดหรือว่า ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะมันจะมีความแปลกๆอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ลองสังเกตนะคะสำหรับคนที่มีคู่คนที่ ไม่ชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนต่อนะแต่ก็จะมีคนเข้ามาให้เลือกอีกนะคะคนที่รอก็รอกันต่อไปนะแต่ก็จะมีคนเข้ามาดามหัวใจในช่วงที่รอกันอยู่เนี่ยนะลองดูนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ ทีนี้ดูซิว่าลัคนาราศีอะไรที่อาจจะเข้ามามีความสัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภนะในช่วงมีนาคมนี้นะคะ มาดูซิว่า ลัคนาราศีอะไรเนี่ยเข้ามาวุ่นวายหรือเข้ามามีความสัมพันธ์นะดูซินะคะ มีราศีมีนนะคะมีนนะ ราศีมีนราศีตุลนะคะ มีมีนมีตุลแล้วก็มีกันนะคะราศีกัน มีมีนมีตุลแล้วก็ราศีกันนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะก็มีประมาณเท่านี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ